ทุกคนครับ วันนี้ผมมีข่าวร้ายมาบอก ผมลาออกจากการเป็น youtuber แล้ว ครั้งที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบสอง แต่จะมาเป็นสตรีมเมอร์แทน ใช่แล้วคุณฟังไม่ผิดนะครับ ผมกำลังจะผันตัวจาก youtuber เป็นสตรีมเมอร์ อย่าลืมที่จะกด subscribe ช่องนี้เอาไว้ เพื่อที่คุณนั้นจะได้ไม่พลาดการ live stream ในทุกวันของผม
Okay.
Oh my god จริงเหรอพี่ พี่จะเริ่ม live stream จริงๆเหรอ
เออไม่จริงกูโม้มึงเล่น แต่เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะครับ ถึงแม้ว่าผมนั้นจะไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์ในชีวิตจริง แต่ผมจะเล่นใน Roblox ให้ดู นี่เลย Streamer Life ผมจะเอาเกมนี้นะครับ เป็นแนวทางศึกษาว่าถ้าเกิดผมนั้นผันตัวเป็นสตรีมเมอร์แบบเต็มตัวแล้วเราก็ชีวิตกูจะต้องเจออะไรบ้าง เฮ้ยยินดีต้อนรับสู่ Streamer Life และนี่จะเป็นการสอนเล่นคร่าวๆของเกมนี้ อย่างแรกเลยไปที่ห้องของนาย และไป sit at the พี ซี ตรงไหนวะ นี่หรือเปล่า ใช่เลยคุณผู้ชม ชีวิตตกอับใช้ได้เลยนะเนี่ย นี่ดูหน้าเดสก์ท็อปคอมผมคุณผู้ชม การที่เราจะเริ่มสตรีมมิ่งนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเอ่อมีเงินก่อน เดี๋ยว เราต้องมีเงินไปซื้อเกมก่อนเหรอ ให้เรากดคลิกที่เบราว์เซอร์นะครับ on job seek what กดคลิก แม่งคอมอย่างกากอะ่ะ ผมต้องกดคลิกไปกี่วิแม่งถึงจะเด้งขึ้นมาวะ อ่า มันเป็นเว็บไซต์หางานไม่ใช่เหรอ Find job now. Are you kidding me? Get a job at the ice cream. <laughs> เริ่มต้นมานี่คือกูต้องไปขายไอติมก่อนเหรอ โอ้โห ประสบการณ์ที่ต้องการศูนย์ โอเคคุณผู้ชมครับ เราเปลี่ยนชื่อเกมดีกว่า เปลี่ยนจาก Streamer Life ตรงนี้นะครับ เป็น Full Time Job Life เธอไม่มีทางเลือกเธอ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 โอ้พระเจ้า นี่มันอาชีพในฝันฉันเลย ฉันจะได้เป็นสตรีมเมอร์ แล้วคุณเอามานั่งขายไอติม แต่เอาจริงนี่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะ เพราะว่าในชีวิตจริงก็ผมถ้าเกิดคุณมาเริ่ม live stream แรกๆเนี่ย เออมันไม่มีคนดูคุณอยู่แล้ว คือคุณไม่สามารถพึ่งจาก stream ได้อย่างเดียวอะเอาได้พูดอย่างนี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้ดังพอนะครับ เรามาเริ่มการทำงานเลยดีกว่า เราจะเสีย energy ไป สามสิบห้า แต่มึงจะได้เงิน หนึ่งร้อย จัดไปเลย อะเสร็จแล้วเหรอเอ้ย นี่ทำงานเร็วเหมือนกันนะเนี่ยต้องทำงานเพิ่มเลย ไหนไหนผมมีเงิน สองร้อย แล้ว ผมเริ่มที่จะ live stream ได้หรือยัง Play stream กดเลย กดไปหนึ่งคลิกก็ยังไม่มา กดอีกหนึ่งคลิก โอ้โห ตั้งชื่อ channel ว่าอะไรดีคุณผู้ชมครับ บ้านจนเกมมิ่ง <laughs> เรียบร้อย Pay Stream Partner เฮ้ย นี่มันเหมือนของจริงเลยว่ะ คุณจำเป็นต้องมีผู้ติดตาม ห้าร้อย คนนะครับ stream อย่างน้อยแล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็มีคนดูอย่างต่ำเลย ประมาณ สาม คน แล้วกูจะเริ่ม stream ยังไงอะกดตรงนี้ไม่ได้ว่ะ Play Game โอเค เดี๋ยวไปดูในเว็บไซต์ Play Game นะครับ ต้องดาวน์โหลดเกมก่อน เดี๋ยวทำไมมันหลายขั้นตอนจังวะ โอเคพอกูยอมแพ้กูกลับไปทำงานประจำเหมือนเดิมนะครับ ลาก่อน ตัวผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ ผมไปนั่งขายไอติมกูได้เงินเร็วกว่านี่เห็นไหม สุดยอดมากอะขอร้องเหอะกูดาวน์โหลดมาแล้วทั้งสองแอปเนี่ย ให้เกมนี้เป็น Streamer Life เถอะไม่ใช่ Full Time Job Life อ่า Stream กดคลิกเข้าไป <laughs> What the Stream Key มันจำเป็นต้องใช้ Stream Key ด้วยเหรอเนี่ย แป๊บนึงนะ ผมต้องไปก๊อป Stream Key ตรงนี้มานะครับ เก้าห้าเจ็ดหก โอเคจำเอาไว้นะคุณผู้ชม นี่เป็นเลข Stream Key ผมเอง เก้าห้าเจ็ดหก แล้วก็ Catalog Tower of Hex จัดไปทำการเริ่ม มึงยังไม่ได้ติดตั้งเกม อ่ะ ดาวน์โหลด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เมกเลยเหรอ อะไรนะ มันบอกว่าอะไรอ่ะ เงินผมไม่พอเหรอ เก้าสิบเก้า แต่กูมีร้อยกว่าแล้วไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่ร้อยกว่าดิหกร้อยกว่าบาท แม่งเกมนี้มึงต้องโอนเงินเข้าธนาคาร ฝากเงินเลย สามร้อยสี่สิบสาม โอเค ผมฝากเงินไว้ในธนาคารเรียบร้อย คราวนี้กูจะได้ซื้อเกม ได้สักทีหนึ่ง ลำบากที่หายชีวิต มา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 ขอร้องเริ่ม live stream มาได้ไหม รายละเอียดภาพ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี โคตรกาก อืม เริ่ม live stream สุดยอดมาก เราจะมาเล่น Tower of Hex กัน ว้าว เฮ้ย มีแชทด้วยเว้ย
Hello.
เฮ้ย สุดยอดไปเลย นนนี่เหรอ นันนี่ คิงแคทนี่เจ๋งว่ะ นี่ทุกคนเล่นตามผม ผมนั้นเป็น god เลยนะเว้ย เป็น god Tower of Hex เลย เป็นยังไงล่ะ เอาล่ะ นี่ด่านที่สองไอ้หนุ่มน้อย ดูดีๆ พี่เอาโคตรโปรเลย แต่ตอนนี้ energy ในชีวิตจริงพี่แม่งจะหมดอยู่แล้ว เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งดับ แบบคอมจออะไรวะเนี่ย บิวมา เดี๋ยวแป๊บนึง อย่าพึ่งแบบพากูออกนอกเกมนะเว้ย กูกำลังเล่นอยู่ energy หมด หมดแรงคุณผู้ชมครับ คนดูพีคเลยนะครับหกคน ได้เงินศูนย์บาท ไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวมึงเจอกู กูคูณสอง max energy พลังงานเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมคูณสองเฮ้ยเสียงดัง โอเค ผมซื้อทุกอย่างที่คิดว่ามันน่าจะสำคัญนะครับ กับการดำรงชีวิตของผมละ เอาล่ะ เรามาเริ่ม live stream กันต่อเลย Tower of Hex จัดไป คราวนี้กูมี energy สามร้อยแล้ว
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุกคน มันยังไงล่ะ โอ้พระเจ้าดูนี่สิ มีคนดูกี่คนเนี่ยสิบแปดคน เจ๋งไปเลยฮึบ ฮึบ มันไง พี่เก่งป่ะ เฮ้ย น้องๆในแชทขอร้องชมกูหน่อยชมกู
สุดยอดมากเลย Fuck you Look behind you ดูด้านหลัง
ไม่เห็นมีอะไรเลยมึงหลอกกู นะครับ การเป็นสตรีมเมอร์เราต้องมาเอ่อเจออะไรแบบนี้ เจอคนที่ชอบแกล้งเราเว้ย แม่งมองอะไรไม่เห็นเลยว่ะ จัดไป โอเค กูปิดไลฟ์แล้วคุณผู้ชมปิดไลฟ์ เอาใหม่ เอาใหม่ตะกี้นี้ล้อเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม live stream กันใหม่ you know นี่อะไรเนี่ย mid roll ad <gasps> มีโฆษณาด้วยเหรอจัดไปเลยอะเราจำเป็นที่จะต้องมีสอง channel แม่งเอ้ยทุกคนทุกคนดูกูเล่นสิ กูเก่งนะเว้ย สุดยอดไปเลยกูทำไปเพื่ออะไรเนี่ย เงินก็ไม่ได้สักบาท คุณผู้ชม ไม่ได้เงินไม่ได้ sub ไม่ได้อะไรเลยนะครับ มันตอนที่กูเริ่มทำ YouTube แรกๆ <laughs> feel เดียวกันเลยว่ะ นี่อะไรเนี่ย มีแชทถามนะครับ เกี่ยวกับเอ่อ favorite emo ผมก็แชร์แชร์ไปแล้วกันคุณผู้ชมเพิ่ม engagement นะครับ อืม ตอบเขาแบบดีๆแล้วกัน แชทจะได้ไม่ต้อง กูหมดแรง คุณผู้ชมเงินก็ไม่ได้สักบาท แต่ว่ามีคนติดตาม เอ่อหนึ่งพันแปดร้อยก็ถือว่าใช้ได้นะ ถ้าเรานั้นมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้แล้วเราก็ตอนนี้ผมคิดว่าผมสามารถเป็น partner กับ Paystream ได้แล้ว จัดไป yes คราวนี้ผมจะได้มีเงินสักที ตอนเนี้ยผมสามารถได้รับ donate ได้แล้ว เพราะว่าผมมี partner แล้วคุณผู้ชม เหมือนของจริงเลยนะครับ เพราะว่า Energy ก็เพิ่มขึ้น Hi yo สวัสดีทุกคน อย่าลืม donate เงิน ให้กูด้วย จะไม่มีแจก สุดยอดไปเลย เดี๋ยวเรา stream กันยาวๆ ทุกคนวันนี้ stream กันยาวๆนะครับ stream แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ดูแบบพลังกูแม่งจะหมดตัวอยู่แล้วแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ไอเงิน สองพัน นี่คืออะไรวะ ผมได้รับยอด donate เหรอวะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เพราะว่าการเป็นสตรีมเมอร์ของผมเริ่มมาแล้วโอ้โหโอ้ยเงินรวยแล้ว รวยแล้ว โอ้พระเจ้า อาชีพนี้สร้างเงิน เฮ้ย tier one sub สุดยอดไปเลย เอาล่ะทุกคนวันนี้ Energy ของผมก็จะหมดแล้ว เราจะมาปิด live stream กันก่อนเพิ่ม mid roll ad ไปไหม <laughs> ยังไม่ได้อีก ดู สี่พันหกร้อย แม่เจ้า ได้เงินเยอะกว่ากูในชีวิตจริงตอนนี้มึงอย่าเพิ่งนะครับเเกมนี้แม่งหลอกกูในชีวิตจริงแม่งทำยากชิบหาย ถ้าไม่อย่างนั้นทุกคนก็เป็นสตรีมเมอร์กันหมดแล้วจริงปะเกมใหม่ please give please write a card into death มันอ่านจะ death ช่างแม่งเหอะโอ้ไม่นะคอมมึงกากเกินไป โอเค ตัดกลับมาผมไป live stream นะครับจนผมนั้นมีเงินประมาณ หมื่นหกพัน ผมว่าผมสามารถซื้อ basic พี ซี ได้ว่ะ yes ดูคอมใหม่ผมสิ พร้อมกับเก้าอี้ gaming <laughs> ผมควรที่จะต้องเปลี่ยนเก้าอี้แล้วไหม นี่เลยไรอาคาเดี๋ยว มันต้องใช้ regular พี ซี แล้ว พี ซี เรามันเป็นอะไรวะ ของกูเป็น basic เออโอเค โอเค ไม่เป็นไร บางทีเกม please give นะครับ เปลี่ยนเกมไม่ได้แต่เปลี่ยนเน็ตก็ยังดี fast net นะครับ standard plan ผมจะทำการ subscribe ไอ้ plan ตรงนี้ไป หกร้อย บาท สิบ นาที คุณผู้ชม ผมมองว่ามันจะทำให้คุณภาพ stream ของเราครับผมมันดูดีเพิ่มมากขึ้นไง นึกออกไหมเป็นไงทุกคนภาพคมชัดไหม HD หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี กูเพิ่งไปอัพเน็ตมาใหม่ และนี่เป็นอะไรที่ epic มาก ๆ เลย กูเกลียดเกมนี้เอาล่ะ live stream ในวันนี้คุณจะไม่ได้เห็นผมเล่น Tower of Heck แต่คุณจะเห็นผมเต้นแบบนี้ตลอด สาม ชั่วโมง ใช่ คุณจะต้องจ้องมัน ผมไม่รู้ว่ามัน entertain ยังไงนะครับ แต่ว่าตอนนี้นั้นมีคนดู สามพันห้าร้อย คน สุดยอดไปเลยแม่แป๊บนึงนะแรงจะหมดแล้วกดปิด stream ปิด stream เลย พระเจ้าเกมนี้มียิมด้วยเหรอเนี่ย ต้องเสีย ห้าสิบ บาท เพื่อที่เรานั้นจะไปยิม ผมคิดว่าถ้าเกิดเราไปยิมแล้วเราไปออกกำลังกาย เราน่าจะมี energy เยอะมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้คือในความคิดผมนะ ออกกำลังกายใช่จริงๆด้วย เจ๋งว่ะ นี่ไง เพิ่มขึ้นจริงๆด้วยแต่เพิ่มขึ้นแบบโคตรน้อยอ่ะ ช่างการออกกำลังกายนะครับ ไปหาเงินดีกว่า เสียเวลาทำมาหากินนึกออกป่ะ เฮ้ยทุกคนผมเล่นไปไกลมากแล้วได้โปรดปรบมือให้กับผมโอ้โห กูยอมแพ้ตอนนี้เลยได้ไหมได้โปรดช่วย donate มาเยอะๆ กูอุตส่าห์เล่นไปแบบไกลมากๆ นี่เห็นไหมด่านที่แปดแล้วเนี่ยฮะ แม่งแรงก็จะหมดอยู่แล้ว บ้าจริงๆต้องไปนอนพักอ้อยอย่านะจ๊ะ โอเค โอเค ปิด stream เลย ตัดกลับมานะครับ ประมาณเกือบ ยี่สิบ นาทีต่อมาผมไปฟาร์มเงินมา แล้วคุณผู้ชมเห็นสิ่งนี้ไหม นี่เป็นแมวที่ช่วยเพิ่มยอด engagement นะครับ ผมจะต้องเสียเงินจ่าย ห้าร้อย บาททุก สิบ นาที เพื่อเป็นการจ้างเจ้าแมวตัวนี้มานอนนะ ถือว่าเป็นอะไรที่เวรกรรมมากๆ แต่มา ไหนๆก็ไหนๆ คุณผู้ชม ได้เวลาเปลี่ยน พี ซี ใหม่แล้ว โอ้โห คอม gaming ดูเก้าอี้ ยังแบบกากดอยเหมือนเดิม ผมแบบแม่งรอเวลานี้มานานอะนึกออกไหม เวลาที่ผมนั้นจะได้ซื้อเกมใหม่สักทีหนึ่งอ่ะแล้วทุกคนได้เวลา stream เกมใหม่แล้ว ผมปรับภาพมันแบบ โฟร์ เค ได้ไหม ไหวเปล่าวะ โฟร์ เค ไม่ไหวว่ะ ถ้าอยากไหวก็ต้องเปลี่ยนแพ็กเกจเน็ตใหม่นะครับ แต่ผมไม่แคร์ เอาแค่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ก็พอ นี่เกมใหม่ เกมใหม่เลยนะเว้ยทุกคน แม่เจ้ากดคลิกเพื่อเป็นการ regen โห เกมใหม่ว่ะ ดูดูคนดู คนดูสองหมื่นกว่าคน แม่เจ้าโว้ย ต้องแบบกดเร่งเต็ม speed โอ้ เร็วสุดๆไปเลย stop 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 no เห็นไหมทุกคนในแชทก็ผมเอ่อพิมพ์นะครับในสิ่งที่กูไม่ได้ทำ nice jump คือกูไม่ได้กระโดดเว้ยได้โปรดเถอะนะ donate มาเยอะๆเลยขึ้นหมื่นละขึ้นหมื่นละตะกี้ผมมีอยู่ประมาณ ห้าพัน โอเคปิด stream เลยได้เงินเพิ่มมากขึ้นจากยอด stream ที่แล้วนะครับห้าร้อย บ้าที่สุด โอเคคุณผู้ชมเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับ Streamer Life นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ตีแผ่ชีวิตดีๆของเหล่าสตรีมเมอร์นะครับถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นสตรีมเมอร์แล้วเราก็ลองเล่นเกมนี้ไว้ไม่เสียหายเผื่อว่าคุณจะต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้ในอนาคต